หลังตรง
เชื่อง หลังแบนแตะเลยดูพี่
แหม ดูท่ายืนเนี่ย
ดู
แหม
ลูกฟ้าประทาน
ร้ายจริงๆ
โอ้
เครื่องดื่มแบทเทิลไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อและออกกำลังกาย คำเตือนห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
หลังสวยมาก
มาครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราชม สุดยอดพ่อพันธุ์ครับควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามของปิยรัตน์ฟาร์มครับควายงามเมืองชัยนาทครับผม คราวนี้เรามาดูสุดยอดแม่พันธุ์แม่บล็อก ยักษ์ใหญ่ครับ มาพร้อมกับลูกด้วยครับผม
ยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสองวันนะครับ
ครับ ลูกสาวฟ้าประทานครับ
คุณผู้ชมดู
ดูหลังนี่
ดูท่ายืน ท่ายืนนี่สุดจัดประหลัดบอกจริงๆ
โอ้หลังสวยตูดสวยครับ
ครับเสี่ยเก๋ครับสำหรับแม่นี้นี่
ครับ
สายเลือดเรากอพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
อันนี้ ลุงกำนันโป๊ดแบ่งมาให้ครับเป็นควายป้าแป๋วพี่สาวครับ
อ๋อเป็นควายของป้าแป๋ว
ใช่ครับ
ลุงกำนันโป๊ด
ผมซื้อตั้งแต่ตอนอดนมได้ประมาณสิบเดือนครับซื้อมาสี่แสนครับ
ซื้อมาสี่แสน
ครับลูกแม่สวยของป้าแป๋วกับทองตีโตครับ
อ๋ออันนี้ซื้อซื้อมานานอย่างครับเนี่ย
ซื้อตั้งแต่ตอนแม่ได้ประมาณสิบเดือนครับ
ซื้อตั้งแต่ตอนแม่ได้สิบเดือน
ครับแล้วก็พอเป็นสัตว์ผมเอาไปจ้างฟ้าประทานผสมจริงมาครับออกเป็นเพศเมีย
อันนี้คือ สายเลือดพันธุกรรมของเจ้าฟ้าประทาน
ฟ้าประทานครับลูกสาวฟ้าประทาน
ควายงามฟาร์มดอนมหาคุณผู้ชม
ครับ สิบแปดวันค่าตัวล้านห้าครับ
สิบแปดวัน
ล้านห้าครับ
ค่าตัวหนึ่งล้านห้าแสน
ครับ
คุณผู้ชมครับเด็ดจริงเด็ดจังครับตัวนี้
สวยครับตูดสวยลำตัวสวยครับ
คือท่ายืนนี่
สวยเลยครับ
ท่ายืนสวยมากเนาะสเกเนาะ
ใช่ครับ
อายุกี่วันครับเนี่ย
ตอนนี้ยี่สิบสองวันครับ
ยี่สิบสองวัน
ครับ นี่ดูหลังนี่พี่ดูหลังดูตูดสวยครับ
นี่ครับเสี่ยบินเสี่ยบินควายงามฟาร์มดอนมหาครับ ผมตามมาเจอ
นี่ครับลูกสาวครับ
ลูก ลูกของฟ้าประทานครับ
นี่ครับ
โอ้ท่ายืนนี่ดาราเลยเนาะเสเกเนาะ
ครับ
ควายยี่สิบสองวันคุณผู้ชม ค่าค่าตัวหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จับให้อยู่ลง
อือหือ
เพิ่งขายได้สักห้าวันนี่นะครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งตกลงกันห้าวัน
ครับ ครับ
จะไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ
พักพวกแบ่งไปครับ
พักพวกแบ่งไปเนาะ แม่พันธุ์ยักษ์ใหญ่ใส่กับพ่อฟ้าประทาน
ครับ
ลูกออกมาก็เลย Amazing เลยครับคุณผู้ชมครับ แม่นี่สูงเท่าไหร่นะครับ
ผมไม่เคยวัดตั้งทิ้งผมซื้อผมซื้อที่เหล่ากอ
อื
ผมซื้อตามพันธุกรรมครับ
ม
บางคนไปซื้อควายถือตลับเมตรไปเลยครับ
ก็ ครับครับครับ
ผมไม่เคยถือสักนี้ครับผมใช้สายตาเลยครับ
ครับผมอันนี้คือถ้าเสี่ยเก๋ไปซื้อควายนี่ คุณผู้ชมไม่ต้องถามหาตลับเมตรครับ
ไม่ถามครับ
ขอแค่ พันธุกรรมชัดเจนเนาะเสี่ยเก๋
พันธุกรรมดีสายตาเราชอบเราเลี้ยงไม่เบื่อครับ
ครับครับ
ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลี้ยงเบื่อครับเดี๋ยวก็ขายทิ้งครับ
ครับผม คือถ้าเรามองว่าสวยนี่ พร้อมพร้อมกระโจนใส่เลยเนาะ
ครับถ้าเราชอบเราซื้อเลยครับเราเช็คประวัติได้เราชอบเราซื้อเลยครับบางคนถามสูงเท่าไหร่โอ้โหไม่ต้องมาวัดผมไม่เคยวัดสักทีครับ
ครับผมครับครับ
แต่ของผมชัดเจนแน่นอน
ครับผม สายเลือดเรากอพันธุกรรมนี่ บอกเลยครับว่าหายห่วงแน่นอนครับสำหรับ
ครับ ให้ดูตูดนี่ครับ
แม่บล็อกและลูกชายเอ้ยและลูกสาวครับผม
ลูกสาวครับ ตูดสวยมาก
โนสเกเนาะ เออควายยี่สิบสองวันนี่มัน
น้ำนมแม่เขาดีด้วยครับ
มันยืนได้สวยขนาดนี้เลยเนาะ อืมที่ที่เขาบอกว่าพลังน้ำนมใช่ไหมครับเสเก
ใช่ครับ
โอ้แข้งขานี่ หายห่วงเลยนะ
แม่เขาใหญ่ด้วยแม่เขาใหญ่พ่อเขาใหญ่ครับ
ด้วยความที่เป็นแม่พันธุ์ที่สูงมาก
ครับ
ก็คุณผู้ชมก็ดูครับยืนมิดหัวลุงสุทินแล้วกันครับ <laughs> สูงไม่สูงคุณผู้ชมดูเอาครับผม แม่ ร้ายกาจจริงๆครับ ควายเด็กตัวนี้
สวยครับ
อนาคตนี่ยังไงก็เฉิดฉายในสนามประกวดเนาะสเกเนาะ
แน่นอนนะครับเพราะเขาเลี้ยงเขาเป็นสายประกวดครับ
ครับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ได้เจอกันในสนามประกวดแน่นอนครับผม
ครับ
เดี๋ยวบอย ทีซีขออนุญาตไป ซูมให้ดูชัดๆครับ
นี่ครับดูหลังเลยครับดูตูดดูหลังเลยพี่ นี่ นี่ ดูตูดดูหลังเลยครับ
ที่มาของคำว่าหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
โอ้โหท้ายนี่เต็มมาก
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
อัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนครับ คือชัดตั้งแต่เด็กเลยครับผม
ต่อเขาไปเลย
ดอกเขาใหญ่ตามพ่อ <laughs> จุดจุดหนึ่งที่บอยทีซีชอบมากคือไหล่หน้าครับเจ๊เก๋
นี่ครับไหล่ตูดสวยครับ
ไหล่หน้ากว้างมากเนาะ
ครับหลังตรงครับ นี่ดูไหล่นี่
คุณผู้ชมดูสิไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นควายยี่สิบสองวันนะดูท่ายืน แหม่ ฉายแววดาราตั้งแต่เด็กครับ
ชอบเล่นขี้เล่น
ใช่ไหมครับ
ครับ
คุ้นมากเนาะ
ชอบเล่นกับคนครับ
คือปกติถ้าควายควายเด็กเนี่ยเขาจะไม่ให้จับเลยนะ
ไม่เข้าหาไม่เข้าหาครับ
เขาจะไม่ให้คนจับ อันนี้เขาเชื่องเชื่องมากนะ ดูดิ ยืนจับนี่ เล่นเล่นเหมือนแมวเลยเนาะสเกต <laughs> เออ โอ้เด็ดครับเด็ด
นี่ดูลำตัวดูหลังดูไหล่ครับ
เด็ดดวงครับเด็ดดวง โอเคครับ สำหรับผลงานในฟาร์มครับแล้วก็แม่พันธุ์ตัวที่หนึ่ง
ลุงเอาเก็บ
ผ่านไปครับผม
จะไล่ลูกไป
อย่างที่บอกครับที่นี่ยังมีทีเด็ดอีกเยอะครับคุณผู้ชมครับถ้าถามหาควายดีควายยักษ์ควายใหญ่ คุณผู้ชมถ้าเข้ามาที่ปิยรัตน์ฟาร์มครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม อัดแน่นด้วยสายเลือดพันธุกรรมเหล่ากอครับ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ